ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคน มืดฟ้ามืดฝนเนาะจ้า นี่แหละจ้าข้างหลังนี้ เดี๋ยว Kenny จะพาชมดอกกุหลาบอันสวยงามเนาะจ้า นี่แหละจ้าทุกคน ตรง ตรงนี้เป็นดอกกุหลาบสีแดงเนาะจ้า กุหลาบหินเนาะจ้า เพิ่นก็ร่วงโรยไปแล้วเนาะทุกคนแบบงามแฮงเบิ่ง นี่แหละจ้าแบบความงามของกุหลาบ เดี๋ยวจะพาชมกุหลาบสีขาวเนาะจ้าทุกคน แบบเป็นพุ่มแบบใหญ่แฮงทุกคน <laughs> Kenny ชอบมากเลยจ้า นี่เลยจ้า เดี๋ยวพอดีขับรถมาเนาะ เดี๋ยวก็จะพาชมไปนิดนึงเนาะทุกคนนี่แบบสวยงามจริงๆ ทุกคนหอมไหม กลิ่นไม่มีกลิ่นนะจ๊ะ บ่มีกลิ่นเด้จ้ะทุกคน เออ เนาะ อันนี้เขาจะมีกลิ่นแบบหอมแฮงด้วยจ้ะทุกคน นี่เป็นพุ่มแบบดกงามเนาะ งามจริงๆนะจ๊ะ เมื่อกี้แดดเพิ่งออกไปแป๊บหนึ่งทุกคนเบิ่งแน่ แบบว่าเนาะ อืม ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟด้วยจ้ะ นี่แหละจ้ะเนาะ อืม ข้างสถานีรถไฟเนาะทุกคน อืม Kenny กลับมาถ่าย <laughs> ถ่ายเพราะว่ารูปแบบว่าสวยเนาะทุกคนเบิ่งแน่นี่ สวยงามเนาะจ้ะ เพิ่นออกช่อแบบแบบหลายแฮงทุกคนเห็นบ่ แบบงามสะอ่อนแฮงเด้อจ้ะนี่ ทุกคนแบบสวยงามมากเลยเนาะ ทุกคนก็เริ่มแบบบานเนาะ ช่วงที่เพิ่นกำลังบานก็ไปแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็แบบกำลังแบบ จุ่มๆก็มีเนาะทุกคนนี่แหละความงามของเขาเนาะจ้ะ โอ้ยมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งอ่ากุหลาบที่เป็นสีแดงเนาะทุกคนนี่ เขาเจ้าเกิดแบบหลายเนาะ ช่วงนี้เป็นฤดูกุหลาบเนาะทุกคนเห็นบ่ นี่คือกุหลาบสีแดงกุหลาบหินเนาะจ้ะ ตรงนี้นี่ เพิ่นก็เริ่ม เริ่มร่วงโรยไปเนาะจ้ะทุกคนเห็นบ่ อุ้ย มีดอกอีหยังนี่ทุกคนนี่เห็นเพื่อนๆเขาเก็บไปกินกันอยู่นะ เออ มีหนามด้วยนะทุกคนแบบหนามปาก อุ้ยปากเจ็บอยู่นะจ๊ะ <laughs> นี่จ้ะ เออ ต้นอีหยังนี่ทุกคน โอ้ Kenny ก็ น่าจะดอกเขาน่าจะร่วงโรยไปแล้วเนาะจ้ะ เนาะ ไก่ถ่ายบ่ค่อยชัดปานใดเนาะจ้ะ เบิ่งฝั่งนี้แบบสีแดงเนาะ นี่คือสีแดงเนาะ เพิ่นก็แบบว่าร่วงโรยไปแล้วทุกคน แต่ก็งามนะจ๊ะ มีน้องผึ้งนิดหน่อยเนาะทุกคนนี่ ต้นนี้น่าจะมาเร็วแน่นิดนึงเนาะจ้ะ อืม เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ดอกสีขาวแบบงามแฮงจ้ะทุกคน เออเนาะ พอดีพรุ่มนี้ เขาจะเกิดทุกปีนะทุกคนนี่คล้ายๆยอดขี้เหล็กบ้านเฮาเลยจ้ะทุกคนนี่ แต่มีหนามไม่น่าจะกินได้เนาะทุกคนเห็นบ่ คือยอดผักขี้เหล็กเลยจ้ะ <laughs> คล้ายๆยอดเอ่อขี้เหล็กเลยนะทุกคนนี่ต้นนี่อ่อนๆจังสินี่เอาไปแกงเนาะมีหนามด้วยนะจ๊ะ เห็นบ่จ้ามันมีหนาม <laughs> มีหนามด้วยอุ้ยแบบอ่อนแห้งสะอ่อนคือผักขี้เหล็กเลยจ้านี่ ไม่แน่นะ อาจจะมี อ่าเอ่อพี่ๆน้องๆ <laughs> ชาวไทยเก็บไปกินก็ได้เนาะจ้ะทุกคน Kenny ก็บ่ค่อยรู้รายละเอียดปานใดนี่มีน้องผึ้งนำเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะทุกคนนี่ สวยงามเนาะอืมก็ขาวเป็นภูมิโพลนไปเลยเด้อทุกคนเห็นบ่นี่ <laughs> ยอดขี้เหล็กเลยนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมบ่แม่นยอดขี้เหล็กเด้อจ้ะทุกคนนี่บ่แม่นยอดขี้เหล็กเด้อนี่อืมเนาะความสวยงามเนาะจ้ะมื้อนี้วันเสาร์เนาะทุกคน ก็เป็นวันหยุดเนาะก็แบบว่าอุ๊ยเบิ่งภูมินี่เด้อจ้ะเดี๋ยวนี่อ่อนๆเด้อจ้ะนี่ <laughs> เกิดช้าเกิดช้าไปนิดนึงเนาะทุกคนนี่แหละจ้าขอบคุณทุกๆคนเนาะจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้ Kenny เนาะจ้าเดี๋ยว Kenny ก็อ่า อ่าเจอกันคลิปหน้าเนาะโอกาสมีโอกาสก็ค่อยเดี๋ยวก็ค่อยมาเจอกันเนาะจ้ะทุกคนก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้ Kenny ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Kenny ในเด้อจ้าเอาดอกกุหลาบสวยๆมาฝากเนาะจ้ะทุกคนบ๊ายบาย